ทักทายเพื่อนๆ คือเก่าค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตสวนคุณตา บ่แม่นสวนยายจุกเด้อจ้ะ สวนคุณตา มะระ ออกหมากแล้วพี่น้อง ออกหมากแล้ว เริ่มออกแล้ว แบบงามเลยเด้อบาดนี้ แป๊บเดียว นี่มันกำลังทาวเครือ มันกำลังสิเป็นหลังคาแล้วพี่น้อง นี่คือตาข่ายที่คุณตามุงไว้นี่ มันกำลังทาวเครือมา มันก็สิเป็นสวนที่ร่มรื่นที่สุดแล้วบาดนี้ คุณตาเรากำลังไปตัดสวนเราอยู่ มันสิไปนำตาข่ายสิ อันนี้ร่องแรก ร่องที่สองพี่น้อง ร่องที่สอง กำลังงาม ออกหมากออกหน่วยแล้วพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงเรา มีตลาดรองรับ ดีละ เดี๋ยวถ้ามันลูกใหญ่ๆ สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก แต่ว่าก็ซามสิใหญ่ก็สิวนเวียนถ่ายอยู่นี่แหละพี่น้อง หาคลิป ดีล่ะ ก็ย้อนคุณตาแล้วว่ามันสิอ่อนต้นเอ็นเต้นออกไป ถ้ามันมุ่งสุดจั่งซี้ มันสิอ่อนต้นเอ็นเต้นทั้งข้างทั้งหัวย้อนลงมา เป็นตาเบิ่งแฮง สิได้มาหาคลิปอยู่แต่นี่แหละพี่น้อง อันนี้สวนมะระ พื้นนี่คือเตียนแล้ว ที่ปลูกไอ้ ที่หว่านอันผักกาดกวางตุ้ง ทำเงินไปแล้วนี่ งานหนึ่งบ่ถึงไร่เด้นี่พี่น้อง ได้เงิน 10,000 นี่บาดนี้ ถ้าคุณตาว่าเก็บแต่ละรอบ สิได้รอบละหมื่นแล้วว่ะ ติละพี่น้อง บ่พอไร่เด้ แต่ว่าน้ำค้างต้องเฮ็ดให้ดีมั่นคง มาตรฐาน ปลูกผักได้หลายรุ่น แล้วสิปลูกอีหยังอีกต่ออีก แล้วตัวนี้วายไปพุ้น แล้วจั่งสิปลูกอีก จั่งซั้นนะพี่น้อง ดีดีค่ะพี่น้องเอ้ย แนมหลัก แนมหลักจั่งซี้ งาม สวยงามมากค่ะ สวนคุณตา สวนคุณตาค่ะ โอ้ย ข่อยสะออนหลายเด้ ข่อยสะออนหลายเด้ มะระกำลังดกเลย โอ้ย สิเป็นตาเงินได้เงินคือคุณตาว่าหั่นล่ะ ขอย้ำว่าแม่นสวนยายจุกเด้อ สวนคุณตาที่อยู่นี่ค่ะพี่น้อง พอได้ทำคอนเทนต์ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ สะออน สะออนสวนมะระ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ